ทางการแจ้งว่าเมื่อกี้มีลิปสติกติดแถวๆนี้ด้วย แล้วไม่มีคนพูดขึ้นมาเตือนกันเลยเหรอ อ่า งั้นมาทาต่อทาใหม่ดีกว่า เขาเขาบอกน่ารัก ครับผม thirty anniversary นะครับไม่ได้มีแค่ความพิเศษเป็นแค่ งานปาร์ตี้ที่บอกเล่าเรื่องราวในชีวิตอย่างเดียวนะครับ ก็ อย่างปีนี้เนี่ยผมก็ อายุย่างเข้า จะสามสิบแล้วครับ ยี่สิบเก้าปีอยู่ฮะยี่สิบเก้าปีใครอายุสามสิบขึ้นแล้วบ้างครับ ว้าว อืม อืม พรุ่งนี้ผมจะสามสิบแล้วครับแล้วก็พอแบ่งช่วงเวลาชีวิตคร่าวๆเนี่ยออกเป็นเลขกลมๆก็จะได้สามช่วง ผมผ่านช่วงเวลาที่มีเลขศูนย์เนี่ยสามครั้งแล้วครับนั่นก็คือสิบ ยี่สิบแล้วก็สามสิบครับ นั่นก็คือวัยเด็ก วัยรุ่นนะครับแล้วก็ วัย วัยรุ่นยิ่งกว่าฮะวัยรุ่นขึ้นมาอีกเลยฮะ ทุกครั้งที่ผมอายุมากขึ้นนะครับโลกของผมก็กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับได้พบเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ก็มีทั้ง สุขบ้างแล้วก็ทุกข์บ้างครับปะปนกันไปนะครับ จนบางครั้งเนี่ยมันก็ ทำให้รู้สึกว่าอยากกลับไปเป็นเด็กกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งนะครับเพราะว่ามันก็ ไม่มีภาระมีความเครียดความกดดันที่ต้องแบกขนาดวัยผู้ใหญ่ครับ ส่วนตอนวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ ต้องบอกว่า คึกคะนองอ่ะเอางี้ ยันหว่างทุกวันอ่ะ เป็นวัยที่ทดสอบสมรรถภาพร่างกายมนุษย์ว่ามันจะถึงขีดจำกัดแค่ไหนนะฮะ แต่ก็รอดมาได้นะครับ วัยนี้ใครแบบว่า หักโหมกับสุขภาพบ้างครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เป็นห่วงฮะ ส่วนวัยเด็กของผมเนี่ยก็เป็นวัยที่ อยากรู้อยากลองนะครับแล้วก็เล่นสนุกไปตามภาษานะครับ คือความสุขของผมเนี่ยหาได้ง่ายมากๆในตอนเด็ก เตะบอลไปเตะนู่นนี่กับเพื่อนนะครับ ชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบอะไรก็บอกว่าไม่ชอบไม่ต้องเสแสร้งอะไรครับ แล้วก็เป็นวัยที่ ได้รู้จักกับความรัก จริงครับผมมีความรักตั้งแต่อนุบาลสามแล้วครับ เป็นหลอกจับมือสาวอะไรเงี้ยแบบ ตอนขึ้นโชว์ตอนขึ้นโชว์ก็ต้องแบบ โอ้ ขออยู่คนนี้ <laughs> ได้เต้นคู่กัน ล้อเล่นนะครับเป็นเป็นมุกเฉยๆครับไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะ งั้นนะครับเพราะว่า ครั้งนี้แล้วกันโชว์ต่อไปนี้ผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่า วัยที่ผมเริ่มมีความรักเนี่ย มันเป็นยังไงฮะ ฉันไม่เคยจะเศร้าในเวลาเธออยู่กับฉัน ฉันก็แค่อยากเมารักอยู่กับเธอทุกวันยิ้มกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหมชีวิตมีครั้งเดียวอยากทำให้สดใส น้องแก้มกลมเธอคนนิสัยดีเธอจับใครอยากจับเธอเป็นคู่กรณี I'm so happy we want we want อธิษฐานทุกวันขอเป็นคนสำคัญได้ไหม You so cute เวลาอยู่ยิ้มคนอะไรน่ารักซะจริงอยากได้เธอมาแนบแอบอิงไกลๆไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครเธอน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า หลงเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได เปล่ารักจะได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดไม่ต้านเธอคงไม่อยู่ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงามแค่เพียงพริบตาใครๆก็มองตามเปลี่ยนโลกทั้งใบจากดำมืดมิดเป็นสดใส แววตาแค่มองก็ทำให้ใจละลายละมุนอ่อนหวานไม่เคยพบที่ไหนเกือบลืมหายใจ You're almost making me blind แค่เธอเดินเข้ามาก็รู้ว่าเธอนั้นนางฟ้าไม่เคยพบเห็นไม่เคยจะเจอกับใครที่ดีกว่าเกือบทำให้ใครต่อใครคนนั้นแทบเป็นบ้า เลยอยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่าถ้าหากว่าไม่รบกวน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาหลงรัก เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาหลงรัก เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันไป เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่เธอคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดี ดีแล้วดียังไงเธอไม่รักไม่เคยจะแคร์เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธออารมณ์มาละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักเกินจะบอก ไม่รู้อะไรสักบ้างเลย อย่างน้อยยังไงก็แฟนคนหนึ่ง ไม่รู้ใครว่าเราเจ้าชู้กันจริง โอ้ย แค่เจอใครก็อยากปิ๊งเอาตัวจริงสักถอยประจำ Yeah ทั้งที่หลงเธอจนออกจะว่าไป แต่ก็อึ้งจริงๆออกจะน่าจริงจังข้างใน มันค้างพูดไม่ไหว เธอน่ะโดนสุดๆแล้วแต่ว่าใจมันแป้วอยู่ดี โอ้ย เขาไปตีสีจะไปสู้เขายังไง Yeah เพราะฉันหลงเธอจนออกจะว่าไป แต่ก็อึ้งจริงๆหากเธอนั้นมีใจช่วยอะไร สักอย่าง ได้ไหม อยากให้เธอมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันก็รอนานแล้วมาจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันทอดสะพานให้แล้ว ไม่ใช่คนที่ดูดีไม่ได้มีอะไร เพื่อนก็เชียร์กันเท่าไหร่ไม่เลยไม่มั่นใจ ขอให้เธอเดินผ่านช่วยคนธรรมดาอย่างฉันสักครั้ง ได้ไหม อยากให้เธอมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันก็รอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันทอดสะพานให้แล้ว ฉัน รอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันทอดสะพานให้แล้ว
เฮ้ย หายไปไหนอะ เฮ้ย ฮะ โอ้ย ขอบคุณครับ เป็นไงฮะ หล่อมากเหรอ ขอบคุณครับ